สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูตัวไฟล์ Excel ในการคุมตัวของสต็อกสินค้าแบบง่ายนะครับ ว่ามีการนะครับ เราจะสามารถที่จะ คุมตัวสต็อกสินค้าไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจประเภทไหนนะครับ เราจะมาคุม ยังไงได้บ้างนะครับ เรามาติดตามที่ตัวของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมี นะครับ ตัวของไฟล์เอกสารนะครับ ตัวไว้คุมตัวนะครับ การรับจ่ายนะครับ เช่นเรารับสินค้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวโทษทีครับตัวนี้ โอเคครับ ตัวของไฟล์แรกจะเป็นตัวของ Stock Summary นะครับ อันนี้จะเป็นตัวสรุปให้เราข้ามไปตัวชีตบันทึกรับจ่ายนะครับ แล้วเราก็ทำการบันทึกนะครับ เช่น วันนี้นะครับ วันที่ 7 เดือน นะครับ ปีอาจจะเป็นปี 67 นะครับ ตัวของเลขที่เอกสารนะครับ เลขที่ใบส่งของนะครับ อาจจะเป็น 2024 นะครับ 11 นะครับ 0001 นะครับ เป็นต้นนะครับ รายการสินค้านะครับ เป็น ตัวของสินค้านะครับ ที่เราต้องมาเพิ่มก็คือตรงนี้ นะครับ ช่องแรกที่เราต้องเพิ่มก่อนนะว่ามันมีสินค้าประเภทไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ดีเราไปใส่นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่นะครับ สินค้า F เป็นต้นนะครับ รับ 200 สิ่งที่เราไปดูตัวของ Sheet Stock Summary นะครับ มันก็จะไม่เห็นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะให้มันเห็นเราก็ต้องมากรอกใส่ก่อนนะครับ โอเค มันก็จะเห็นนะครับ มันก็จะดึงข้อมูล ไฟล์นี้มันผูก นะครับ มันผูกมาโชว์นะครับ ดังนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ การที่ต้องมาพิมพ์ตัวของสินค้านี้นะครับ หรือนะครับ ในตัวของใบ invoice ใบส่งของเดียวกันจะมีตัวของสินค้าหลายชนิดนะครับ เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถใส่ได้ นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวของชีตบันทึกรับจ่าย นะครับ เราก็สามารถระบุตัวของวันที่ ถ้าเกิดเรามีการขายสินค้านะครับ ให้เป็น วันที่ อันนี้เขาก็มีการผูกสูตรไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นปี 1967 นะครับ ถ้าเกิดเราอาจจะใช้เป็นปีคศนะครับในการกรอก จะได้ไม่งง ก็เราจะเปิดอาจจะเป็น บิลขายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังกรณีถ้าเกิดเป็นเลขเอกสารซ้ำนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดเรามีการขายสินค้านะครับ ผ่านไม่ว่าผ่านตัวของแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ดีนะครับ หรือผ่านตัวของช่องทาง อื่นๆนะครับ เราก็สามารถเอามากรอกได้ นะแล้วก็ทำการกรอกอย่างนี้นะครับ เราจะใช้1ไฟล์ต่อ1วันก็ได้นะครับ ในการ control ตัวของสินค้า นะของเรา เพื่อนะครับ แล้วเราก็ save ไฟล์ไว้แล้วก็ระบุวันที่นะครับ เช่นอันนี้ถ้าเกิดผมจะ save ไฟล์ นะครับ เราก็ระบุ ตัวของวันที่นะครับ จะตรงหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะว่าวันนี้วันที่นะครับ ตัวสต็อกสินค้านะครับ วันที่ 071166นะครับ เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถบันทึกได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่มาดูหน้าสต็อกนะครับ มันก็ทำการตัด รับจ่ายและคงเหลือไว้ให้อัตโนมัติ นะครับ ผมว่าอันนี้มันคุมสินค้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เพิ่มสินค้าได้นะครับ เราจะเพิ่มช่องก็ได้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเราเพิ่มช่องได้ไหม นะครับเราก็เพิ่มช่องได้นะครับ จะเป็นตัวนี้ G นะครับ ดูนี่คือผมลองทดลองว่าช่องสุดท้ายมันใช้ได้ไหมนะครับ รับ200คราวนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มช่องสิ่งที่เราต้องทำ นะครับ ก็คือเราต้องลากสูตร นะครับ ลากสูตร ก็คือเราไปคลิกที่มุมนี้ครับ มุมที่เป็นสีเขียว นะครับ มุมที่เป็นตัวสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ลากนะครับ ลากลงมาจนถึงบรรทัดที่เราต้องการใช้นะครับ เช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ ให้เลขศูนย์มันลงมานะครับ เราถึงจะมาเพิ่มในตัวของช่อง นี้ได้นะครับG อันนี้อาจจะเป็นวันที่11นะ 1,000 เป็นต้นนะครับ มันก็จะมาโชว์ให้อัตโนมัตินะครับ ดังนั้น ไฟล์นี้สามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มได้ นะครับ แต่เราก็ต้องไปลากสูตรมาด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราต้องการเพิ่มตัวของสินค้านะครับ ให้ อย่างเมื่อกี้ที่ตัวอย่างที่ผมเพิ่มให้ดูนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าตัวของไฟล์ Excel นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ